สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผม อ่า ดี วันนี้จะมาอัปเดตพิณเซตใหม่นะครับนะครับผมพิณบ้านท่าเรือนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับผม ทำลูกค้าสั่งนะเตรียมจะส่งครับ ตัวแรกครับก็เป็นนะครับ ที่รีวิว ที่รีวิวตลอดนะครับผมนี่ โป่งไฟฟ้าจุดน้ำปลายแหลมนะครับ นี่ หนึ่งคอนแทคนะครับนี่หัวจะหน้า หยดน้ำปลายแหลม นี่ครับ สวยมากนะครับ ดูตัวที่สองครับ นี่ก็จะเป็นใบโพนะหรือว่าก้นเป็ดนะครับนี่ โป่งไฟฟ้าในคอนแทคนะครับ จะมีนะครับนี่จะเป็นโป่งไฟฟ้านะครับสองคอนแทคนะครับ สองคอนแทค นี่ครับโป่งไฟฟ้าเลือกได้ครับผม โป่งไฟฟ้าในคอนแทคนะครับ สองทรงนะครับที่เราผลิตขึ้นมานะครับนี่ก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาครับผม ราคา สองพัน บาทนะครับผม นี่พร้อมคู่มืออุปกรณ์นะครับ ต่อไปครับมาดูงานสั่งนะครับผมนี่จุดน้ำกลมสามคอนแทคครับโป่งไฟฟ้า ว้าว นี่จะเป็นไม้ สักทองนะครับ ไม้สักทองนะครับ ไม้สักทองสวยมากนะครับ เป็นสามคอนแทคโป่งไฟฟ้านะครับ สวยมาก จุดน้ำกลม ครับ ไม้สักทอง ดูกลางแจ้งครับนี่ สวยมากนะครับไม้สักทองจะมีน้ำหนักเบานะครับ นี่ ไม้ท่อนเดียวนะครับ ไม้สักทอง สวยมาก นะครับ นี่ครับ ครับผม โดยอีกไม้สักทองอีกทรงหนึ่งครับผมทรงกีตาร์หาปลายแหลมนะครับนี่สวยมาก สามคอนแทคโป่งไฟฟ้านะครับ นี่ ครับ นี่ สามารถ นะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับ ส่งกีตาร์ไปแหลมนะครับ ดูยังไม้สักทรงหนึ่งครับผมนี่ สวยมากนะครับหัวหงตัวนี้หัวหงนะครับ วงไฟฟ้าสามแถกครับผมนี่ ว้าว นะครับ นี่ครับผมจะมีหัวงอนๆหน่อยนะครับนี่ แหลมๆนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ ไม้ท่อนเดียว ครับ ครับ อ่านี่มีไม้สักเยอะเลยครับอ่าสามทรงนะครับ ไม้สัก อีกชนอีกทรงหนึ่งครับผมโป่งไฟฟ้านะครับอ่าจะเป็นทรงโบราณนะครับ ดูปิดโชว์นะครับ ทรงโบราณ <coughs> นี่ ครับผม โป่งไฟฟ้าหนึ่งคอนแทคครับ ทรงโบราณ สวยมาก นี่ ครับใครต้องการทรงโบราณ ตัวหนึ่งครับผมนี่กีตาร์ สวยมากนะครับ โป่งไฟฟ้าสามคอนแทคนะครับเป็นทรงกีตาร์ครับ นี่ ครับ ว้าว นี่ครับผมเป็นไม้ประดู่นะครับผมนี่ ยากจะเป็นทรงกีตาร์ไฟฟ้า ไม้ท่อนเดียวนะครับ หรือชอบอีกแบบทรงนะครับกีตาร์นะครับทรงเจาะไวโอลินนะครับผมนี่ขายดีนะครับ ครับ นี่ไวโอลินนะครับ สวยมากนะครับ นี่เป็นไม้ประดู่นะครับไม้ท่อนเดียว สามคอนแทคโป่งไฟฟ้านะครับ นี่ หรือชอบอีก ไวโอลินนะครับกีตาร์แหลมนะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กครับผม อ่าของพญานาคดำ นี่เลยนะครับ ใครชอบออกดำๆหน่อยไม้ขี้เหล็ก ครับผมไม้ขี้เหล็กสวย ดำสวยนะ หัวดำ นี่ครับ ครับผม สามคอนแทคผงไฟฟ้านะครับไม้ขี้เหล็ก หรือใครชอบไม้ลักครับผมนี่ สีเนื้อไม้แล้วนะครับไม้ลักขายดีนะครับ สวย สามคอนแทคผงไฟฟ้าทรงกีตาร์แหลมนะครับ ครับ ไม้ลักครับผม ท่อนเดียว หรือมาดูตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับเด็ดเลยครับไฟฟ้านะครับ ส่งกีตาร์แหลมนะครับนี่ ตัวนี้จะมีลูกบิดโชว์นะครับ และหัวพญานาคสเปคสูงนะครับ นี่สวยมาก นะครับ ไฟฟ้า ครับ ครับผม สวยนะครับ นี่ครับผม เป็นไฟฟ้านะครับสามคอนแทคนะครับนี่ สเปคสูง สมาร์ทนะครับนี่ไม้ท่อนเดียว ครับผม สามคอนแทค ครับผมจบไปแล้วพิณต่างๆนะครับพิณบ้านท่าเรือนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาครับพิณบ้านท่าเรือนะครับ หลายแบบหลายรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ